สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stickman History Battle นั่นเองนะครับผม ก็เป็นเกม แนว วางแผนการรบนั่นเอง คล้ายๆ Stick War นะครับ ก็จะเป็นการเล่นผ่านช่วงยุคต่างๆไปนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ยุคหินนะครับ Stone Age Barbarian อียิปต์ Ancient Rome ครับโรมันโบราณ ญี่ปุ่น ยุคกลาง ยุคแห่งการสำรวจนโปเลียน Steampunk World อ่า World War หนึ่งครับผม World War หนึ่งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองสงครามเย็น โอ้โห ยุค modern ครับ ยุคสมัยใหม่ แล้วก็ไล่มา cyberpunk future ครับยุคอนาคตแล้วก็ออกดาวอังคารออกอวกาศกันไปเลย มาเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เริ่มจาก Stone Age level หนึ่งครับ ยุคหินทำลายรูปปั้น ไม่ใช่ทำลายฐานฝ่ายตรงข้ามจะทำลายรูปปั้นอะไรกัน อ่ะนี่คือรูปปั้นฝั่งตรงข้ามนะครับเขาให้เราเขาสอนเราเล่นอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็ฟังฟังเขาหน่อยละกันสอนสอนกันไปสร้างกันมาเรื่อยๆครับ กดไปเรื่อยๆครับเพราะว่าอย่างนั้นอย่างนี้สั่งโจมตีอ่ะช่วยเชื่อเขาหน่อยเชื่อเขาหน่อย สามารถที่จะเร่งความเร็วได้นะครับ แบบนี้นั่นเองนะ อ่ะ นักธนูครับ slinger ครับ slinger ยังไม่ได้เป็นนักธนู ช่วงนั้นยังดีดหินกันอยู่ หวดหน้าเข้าไปโอเคทีนี้ตีฐานเลยครับ สามารถที่จะเร่งความเร็วได้นะครับ ซึ่งก็จะเร่งได้ชั่วคราวนะครับ ถ้าเกิดเราเปตังเออถ้าเราเปตังก็จะเร่งได้ถาวรนั่นเอง ตอนนี้ก็เรายังไม่ได้เปตรงเปตังอะไรก็เล่นกันประมาณนี้ไปก่อนครับ แล้วทำไมฝั่งนู้นถึงไม่ไม่เอาใครออกมาสู้เราเราเลยครับ เขาจะปล่อยให้เราตีบ้านไปยันแตกเลยหรือไงเนี่ยฮะ พี่เขาใจดีนะครับ เราก็วิ่งไปตีบ้านกันเลยในเมื่อเขาใจดีเราก็รีบจบเกมซะเอออยู่ดีก็มีสลิง slinger slingshot ออกมายิงเรา อ๋อนึกจะมาก็มาเหรอเพื่อน เอากลับเข้าบ้าน เออเขาเข้าบ้านเราก็ออก ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเข้าบ้านเรากลับ ถ้าเขาออกมาเราเข้าครับ โอเคครับ ประมาณนี้ไปเรื่อยๆครับ เราหวดหน้าเขาก่อน เอ้า clubman ครับไอตัวกระบองเราเยอะขนาดนี้แล้วเหรอแล้วก็ตีบ้านให้แตกเลยแล้วกันนะครับ ถ้าอย่างนั้น จบจบไปเลเวลหนึ่ง มาพร้อมกับโฆษณาครับ starter pack ครับ สี่ร้อย บาทใจเย็นเพื่อน โอ้โห ยังไม่ทันไรเลย จะขายของอย่างเดียวเลย ทีนี้เราก็สามารถที่จะเข้าไปทำการอัปเกรดตัวละครได้นะครับ แบบนี้นั่นเอง อ่า ใช้เพชรนะครับ อัญมณีในการอัปเกรดประมาณนี้ครับ ก็จะได้ไปเลเวลสองเลเวลสองอะไรกันไป ส่วนทองของเราก็สามารถนำมาใช้ในการซื้อไอเทมพวกนี้ได้นะครับ โอ้โห มีเรียกยักษ์ออกมาด้วย หนึ่งพัน เหรียญทองเอาไว้ก่อนแล้วกัน กุญแจที่ได้มานั้นก็สามารถที่จะนำมาเปิดกล่องสมบัติได้นะครับ แต่ต้องรวบรวมให้ครบ สิบ อันก่อน สิบ ดอกก่อนนั่นเอง ทีนี้ก็ไปลุยกันต่อครับ ภารกิจที่สอง อันนี้มันจะมีภารกิจภารกิจเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ภารกิจนะครับ แล้วก็เล่น Barbarian หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ๋อ เราไปกันทีละสี่ภารกิจก็ได้นะครับ อันนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนาะ เดี๋ยวก็เราไปกัน อี พี ละกี่ภารกิจดี อี พี ละสี่ภารกิจก็น่าจะเหมาะสมนะครับ เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะครับ โอเค ว่ากันไป ภารกิจที่สองนะครับ Repel the enemy attack เอาชีวิตรอดจากการบุกของศัตรูใช่ไหม สามารถมีไอเทมให้ใช้ได้ด้วยนะครับ สอนเราใช้ไอเทมกันใหญ่เลยนะ Miner Hustler ครับ <laughs> มี Miner Hustler ด้วยครับ มาไหนซิพวกนายว่ากันยังไงเพื่อน เราต้องดูว่าเขาจะมายังไงนะครับ นักธนูนี้ใช้เงินสร้าง หนึ่งร้อยห้าสิบเหรอเนี่ย ถือว่าดี ราคาไม่แพงดิ ถ้าเป็น Stick War Legacy ต้องสร้างต้องสามร้อยเนี่ย เขามาแล้วครับ เขามาเป็นซอสหวาดครับผม เราต้องทำยังไงครับ เขาสั่งให้เรากลับเข้าบ้านครับ โอ้โห ได้ไม่มีปัญหา ยังไม่ทันไรเลยให้เรากลับเข้าบ้านแล้วเหรอ เราก็มี unit สู้ตั้งเยอะนะครับ ยิงยัดหน้าเข้าไปโอเค กลับมาตั้งรับ ทีนี้ก็ตั้งรับยาวๆใช่ไหม ให้เราส่งเราสร้างอะไรมา จัดไปเพื่อน คนเก็บแร่เราโหดนะครับ คนเก็บแร่นี้สามารถที่จะบังคับไปตีหน้าได้ด้วยนะ โอ้โห ดูครับ ไม่ธรรมดานะ ใครว่าเกมนี้นี่ธรรมดา มันไม่ธรรมดาแล้ว จัดไปครับ นักธนูออกมาของฝั่งนู้นเป็น slingshot เออจริงๆมันก็ slingshot ทั้งคู่นั่นแหละนะ ไปครับ ยิงยัดหน้าครับ โอ้โหทำไมมันฝั่งเรายิงช้าเหลือเกิน เอา เอาเป็นกระบองเยอะๆดีกว่าครับ ทีนี้เราก็มาตั้งมาตั้งรับการโจมตีที่หน้าบ้านเลยนะครับ เขาออกมาปุ๊บนี่เรากะจะยัดหน้าเลย โอเคมา <laughs> ฝั่งนู้นนี่ อ้าวแล้วทำไมพี่ไม่ไปตีกับเขาล่ะครับผม อ้าวชนะแล้วครับก็ไวไปนะบางทีนะครับ ไปอัพเกรดกันต่อ เดี๋ยวนะเราอัพเป็นอะไรดีครับ นักธนูดีกว่าครับ โอเค อุ้ยคราวนี้กลายเป็น Axe Thrower ครับ คนขว้างขว้างขวานนั่นเอง ภารกิจที่สามยุคหินทำลายรูปปั้น <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ทำลายรูปปั้น โอ้โหติดทำลายรูปปั้นอย่างเดียวเลยนะครับ ทำลายฐานฝั่งตรงข้ามครับ โอ้คราวนี้มีฝนตกด้วยครับ มา พี่อาร์มก็จะเอาเดี๋ยวก่อน เอาเป็น Axe Thrower ไปยิงเขาเลยดีไหมครับ เดี๋ยวกันนะพี่อาร์มดูก่อนนะครับ ฝั่งนู้นเขาก็มาเป็นไอ้นี่นะ ซอสวาดเหมือนกับเรา อ่ะไปครับ เอา Axe Thrower ไปเคลี้ยงขวานใส่เลยดูว่าจะเป็นยังไงเคลี้ยงใส่หน้ามันโชว์โอ้โหยังโหดครับ แต่ขว้างคือเคลี้ยงช้าเหลือเกินแต่ไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โดนติดตัวแล้วครับ โอ้โหติดตัวก็ไม่กลัวครับ โอ้โหกลัวหน่อยก็ดีครับ โดนติดตัวแล้วแพ้ มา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 ตีหน้าตียัดหน้าเขา อยู่ใกล้บ้านเราเราไม่กลัวหรอกเพื่อน เออนั่นแหละ ออกมาตั้งรับกันก่อนเคลี้ยงขวานด้วย ความเร็วคูณสองได้ก็คูณสองไปโอเคครับ ทีนี้อยู่กับบ้านอยู่กับเมืองแล้วก่อนเอ้ยโอ้ฝั่งเขามาเป็น spearman เหรอ มี block damage อีก โอ้โห อย่าให้มันหนีไปได้ <laughs> วุ่นวายกันอยู่ตรงนี้นะครับ เออนั่นแหละ นั่นแหละ เขาโจมตีเราเท่าไหร่นะสามสิบใช่ไหม โจมตีเราสามสิบครับ โอ้ spearman โหดครับ เราต้องกลับเข้าบ้านก่อนครับ ตอนนี้กลัวเขาหน่อยครับ เออกลัวกลัวเขาหน่อยกลัวเขาหน่อย โอเค ออกมา เอ้ย เดี๋ยว spearman เขายังมาอยู่ โอ้โห ตีเรายับยับครับ เฮ้ยแต่โอ้แต่ป้อมเราโหดนะ โอเค ป้อมเราก็ไม่ธรรมดา เดี๋ยวสร้างกองกำลังสักเล็กน้อยครับ เรามีกองกำลังประมาณนี้เราได้เปรียบแล้วนี่ โอ้โห ฝั่งเขา ฝั่งเขาคนเก็บได้แค่สองเอง ถอยกลับบ้านก่อนครับ เฮ้ยเขาออกมาเราก็ไปตีเขาครับ โอ้โห อะไรกันเนี่ย อยากรู้เหลือเกินว่าป้อมนายจะยิงเราแรงแค่ไหนเพื่อน อ้าวเขาไม่เข้าบ้านครับ เพราะว่าเขามี spearman ออกมานั่นเองนะ spearman block damage ด้วยอะเถื่อนมาก เราไม่สนแล้วครับ เราทำลายป้อมอย่างเดียวครับ อือหือตายรัวๆครับ ตายรัวๆเราก็กลับก่อน เอาเขาเขาเขาออกเราเข้าอยู่อย่างนี้ อะไรกันเนี่ย ปวดเหลือเกิน มาเขามาครับ เขาออก เราสู้ เขาหนี เราก็หนี ถ้านายสู้เราก็สู้เพื่อน ไปแล้วครับ อ่ะ ถอยครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยฝั่งเราจะได้เพิ่ม unit ไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งเขาก็จะเสียเปรียบเรานั่นเองนะ เราได้เก็บแร่ เราได้เพิ่ม unit นะครับ ขอให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเถอะ รับรองว่าเราชนะแน่นอน แต่มันก็จะเข้าเข้าออกกันอยู่อย่างเงี้ยนะ แต่เราก็น่าจะจบเกมได้แล้วหรือเปล่าครับ เดี๋ยวพี่อาร์มลองดูแล้วกันนะว่าจบได้ไหม จบได้แหละ เออ ไม่น่ายากนะครับ เพราะว่าเรามี เขาเรียกว่า Axe Thrower เยอะมากมาย นี่ไงเลือดไหลยังกับน้ำ โอ้โห มันจบได้ตั้งนานแล้วเอาโฆษณาอีกครับ นี่ก็โฆษณาบ่อยเหลือเกิน Starter Pack สี่ร้อย ได้ทอง ห้าร้อย อ่าไม่ใช่ได้เหรียญ ห้าร้อย ได้ทอง สาม แล้วก็ได้เพชรอีก สองร้อยห้าสิบ ครับ โอ้โห เยอะมาก อัพรัวๆเลยนะน่ะ ถ้าได้เพชรขนาดนั้น อ้าว นี่ไงครับ เราได้มาแล้ว นี่คือ spearman นั่นเอง เราควรจะอัพใครครับ จะอัพ spearman หรือยังไงดี spearman แล้วกันนะครับ มันสามารถ block damage ได้ ซึ่งมันโหด อัพไปเลย กลายเป็นอะไรเนี่ย spearman เหมือนกัน แต่ว่าเป็นหมวกหมี อ่าโอเค เยี่ยม จัดไป ภารกิจที่สี่ครับ มาดูว่าจะเป็นยังไง ภารกิจที่สี่ครับผม ยุคหิน ทำลายฐานฝั่งตรงข้าม โอเค มาถึงก็เอาเป็นคนเก็บแร่ก่อนแล้วกันครับ รัวๆ ไม่ต้องอะไรมาก เก็บแร่เร็วก็สามารถที่จะสร้างอะไรได้เร็ว เราจะได้ไปสู้กับฝั่งตรงข้ามได้ไงครับ ก็คงจะต้องเริ่มเป็นอะไรก่อน พี่อาร์มเริ่มเป็น spearman เลยดีกว่านะครับ spearman หมวกหมีของเรานั่นเอง เนี่ยแหละเริ่มเป็น spearman ไปเลย เขาเงินช้ามากเลยนะ เพิ่งจะมีคนเก็บแร่แค่สองคนเองครับ ของเรานี่ขึ้นคนที่สี่ละห้าแล้วก็เดี๋ยวก็ขึ้นเป็นคนที่หก อืม นั่นแหละ พี่อาร์มก็เอาเป็นนักธนูแล้วกันนะครับ เยอะๆหน่อย โอ้เขามากันแล้วครับ เขามาเป็นอะไรน่ะ ทำไม unit เขาแปลกๆครับ อุ้ย โอ้โห นั่นคือจอมเวทครับ ถึงแม้จะมีคนเก็บแร่น้อย แต่เขาก็มีจอมเวทนะครับ เรายังไม่รู้นะว่าเขาบึ้มเวทโหดแค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปลองก่อนนะกันนะ ไม่รู้ว่าเขาจะบึ้มเวทโหดแค่ไหน มาครับ หุ่นหมีหมวกหมีของเรา โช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 อ้าว เดินกลับบ้านเลยครับ ยังไม่ได้บึ้มวงบึ้มเวทอะไรทั้งสิ้นครับ แล้วเดินช้าด้วยนั่นน่ะ ของเรามี block damage ครับ ไม่กลัวครับ อ้าว มันจะจบเร็วจบง่ายขนาดนี้เลยเหรอครับ มาแล้วครับกำลังเสริมครับ โอ้โห มีบึ้มเวทเห็นเห็นครับเมื่อกี้นี้ อุ้ย อย่าบอกนะว่า โอ้โห ตายหมดเลยครับ อือหือ โอ้โห ตายกันเป็นแถวเป็นกลุ่ม กลับบ้านด่วนครับ โหดมาก พี่ก็โหดเกินไงบางทีอ่ะ ถอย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 เลยถอยเลย ถอยแบบถอยเลยอ่ะ เออ โอ้โห อย่าให้จอมเวทได้บึ้มเวทครับ ไม่น่าครับ spearman เลยครับ น่าจะรอรับจอมเวทนะ ตอนนี้โอ้โห แต่ว่าเราก็น่าจะตั้งรับเขาได้อยู่แหละ ไม่น่าจะ ไม่น่าพังนะ ป้อมเราไม่น่าแตกนะครับ แล้วเมื่อไหร่เราจะสวนเขาคืนได้ครับเนี่ย เราออกไปสู้ดิ โอ้โหแล้วบึ้มใส่เรากระเด็นกันเกือบหมด กระเด็นกันทั้งกองทัพ เออ ตายไปนั่นแหละ เฮ้ย จอมเวทโหดครับ ต้องระวังให้ดี ถ้าเรามีโอกาสสร้างจอมเวทได้นี่เราต้องรีบสร้างรีบอัพเลยนะครับ จบไปก่อนแล้วกันนะ เออนั่นแหละ อ้าว มาแล้วครับ จอมเวทนั่นเอง shaman ครับ มันไม่ใช่ wizard magic หรืออะไร มันคือ shaman โอเคครับ ทีนี้พี่อาร์มอัพ shaman ครับ ซุ่ม ก็กลายเป็น priest นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับค้อนทอ โอ้โหอย่างโหด พี่จะเรียกสายฟ้าได้ไหมครับพี่ แต่เงินสร้างคือ หกร้อยห้าสิบ นะครับ เสีย population สี่ ใช้เวลาสร้าง ยี่สิบ วินาที เอาละครับ และนี่ก็คือ stickman history battle นั่นเอง เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้พี่แอม CatZGamer และเกม stickman history battle ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม